สวัสดีค่ะ ชื่อน้องมาลีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องโบค่ะ
วันนี้เราจะมากิน
วันนี้มาเล่น ขนมมีพิษ
ขนมมีพิษ อ่ะ
ขนมมีพิษ
ใครก่อนไป
อะไร
มาดีอ่ะ
ยิงฉุบ
ขนมอะไรมีพิษ
โอเคหัน
หึ
หรือให้เธอก่อนก็ได้
โอเคไป
อ่ะเธอหัน แต่ฉันจะไม่ให้กิน
อ่ะเล่นไปทำไมอ่ะ เล่นอะไรกัน
ขนมมีพิษหรือใครกินที่เราชี้ก็คือต้องแบบจะเป็นผู้แพ้
ฮะ อ๋อ
เฮ้เอาหันมา
แล้วยังไง
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
แล้วยังไงต่อ
ฉันก่อนนะ
เออแล้วยังไงต่อ
นี่ใช่ไหม
กินแล้วมันมีพิษยังไงอะลูก
ใช่
โอ้
เอาเอาใหม่โบหัน
กินแล้วมันมีพิษยังไงอะ
หรอใครกินของใครอ่ะหนูแพ้แล้วเพราะหนูกินแบบที่มารีชี้
ฮะ อืม
อ่ะบัวเริ่ม
อับตา
อะไรของเธอเนี่ย
เอ้ยบัวชีแล้วไง
ยังไม่ทันเลือก
แต่เรายังไม่กินของเธอนะ
แต่เราแบบนี้อ่ะอืมหลับตา
โบหยิบ
อืม
ตลกยังไง
อันไหน ให้เธอเลือกใหม่
เย้ยเลือกแล้ว
เลือกตัว
กินเลย
เอาอันนี้
ไม่ใช่
ใช่ไหม
อือหือ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้นะ
อืม
แล้วยังไงกันต่อ
เราเพิ่งกินเอาหยิบ
แล้วยังไงต่อ
อันนี้ใช่ไหม
นะคะ
ฮะ
เฮ้ย
ตอนนี้มันเป็นเกมดังเหรอ
เฮ้ย
ใช่มีคนเล่นเต็มเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
เอาใช่ไหม
เกมอะไรนะลูกเขาเรียกอะไรนะ
ขนมพีพิษ
เอาใช่
ขนมมีพิษอืมมันชื่อเกมขนมมีพิษเหรอ
ไม่ใช่ อืม
มันกำลังดังๆใช่ไหมเด็กๆกำลังทำกันใช่ไหม
เอาบงหยิบ
อืมอืมใช่ไหม
มาค่ะเอ้ยกินไปก่อนเดี๋ยวบอก
อืมอืมไม่ใช่
ต้องกินให้หมดก่อนโบ
พอดีพอดีเกมเสร็จก็คืออิ่มใช่ไหมลูก <laughs> เกมเสร็จก็คืออิ่มใช่ไหม
รอคอยเมอะ
อือหือ
ได้ไหม
อืม
เอาอยู่
เกมเสร็จก็คืออิ่ม
อืม
ใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะมีแมวมาเล่นด้วยแล้วนะคะ
น้องเหมียวมา อืม
เอ้ย
แล้วก็มาด้วย
อืม
เสร็จเสร็จยังเกมจบยัง
บัว บัว บัว
อืม
เกมจบยัง
เอ๊ะใช่ไหม
จบยังคะ
มากินก่อนอื ก่อนกินให้หมดก่อน อัน อันนี้ใช่ไหม
ใช่
โบก็กินของฉันดูไหมฉันเอาไปทำอะไร
ทำไม
อมสองรอบแล้วเธออะชี้
โอ้มา จับ จับทั่วเลย เราเรายังไม่ได้ล้างมือ
อื้อหืออันใช่ไหม
อือ
เราคุยบอกเพื่อนๆด้วย บอกเพื่อนๆด้วย
โบ กินอมที่ฉันอม
โอ้
บอกเพื่อนๆด้วยค่ะ
สองรอบละ
ขี้โกงว่ะ
อืมแบบว่า
ใครจะ
ไม่บอกเพื่อนๆด้วยอินเสร็จหรือยังเกมอ่ะจะเกมจบหรือยังคะ
โบรู้แล้วใช่ไหมตอนนั้นอะ
เกมจบหรือยัง
รู้แล้วใช่ไหมตอนนั้นอะ
อือฮะ
เอามา
ตอนที่เธอจะกินแล้วฉันก็หันหน้าเลยยิ้มยิ้มอะเห็นไหม
ไม่รู้
มันใช่ไหม
ไม่ใช่ เธอกินของฉันไปแล้ว
เธอไม่ของอันไง
อืมแล้วยังไงต่อ
อ๋อ
แล้วยังไงต่อ
ไอ้ว่ากินของตัวเอง
เออใคร ใครสุดท้ายอ่ะ ใครสุดท้าย
โบแพ้
คนสุดท้ายแพ้เหรอลูก
หนูแพ้แล้วมารีก็แพ้ หนูแพ้มารีแพ้
เออ เออ
เมื่อแพ้เยอะพอเพราะเราโดนสองตาโดนตาเดียว
เออ เออ แล้วยังไง แล้วยังไงกันครั้งเนี้ย เอาไปบอกก่อน ไปบอกเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายขอมาก่อนนะคะบ๊ายบาย
เอาเร็วๆไปบอกเพื่อน
ขอไปก่อนนะคะ
ไปบอกเพื่อนๆก่อนฝากกดติดตาม
ขอไปก่อนนะคะ
ฝาก
ฝาก
กดติดตามกดไลค์
ฝากกดติดตาม
แล้วกด subscribe
กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
ค่ะด้วยนะคะ